กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มีในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมและเกมในวันนี้เปิดมาก็อยู่ใน ได้บัตรอัพดาวครับ1ใบนะครับคุณผู้ชมอ๋อ บัตรอัพดาว1ใบฮะ ก็เรียกได้ว่า ใครเจอตัวโหดก็ตึงไปก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนผมนั้นก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไป ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเล่นคอมโบอะไรครับก็ ลุ้นไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับไอเทมชิ้นแรกนี่ก็เป็น สร้อยเด้งเลือดนะครับผมต้นเกมก็โอเคอยู่นะครับ แต่ท้ายเกมก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับนอกจากเลือดนะครับผม แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ มาตอนนี้เรามีพ่อหนุ่มหน้ามนฟอเรนติโนมา1ตัวนะครับจะสู้บ้านนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหบ้านนี้ครับ ไฮยาเตะเขาครับถือสมุดเขียวมาด้วยนะฮะ โอเคสวยครับ อ้าวโหอย่างนี้จบแล้ว นี่ไงแต่ไวโอเลตผมนี่ ของแท้ครับผมยิงอัดหน้าเลยนะครับผม แต่ถ้าฮายาเขา2ดาวผมก็ไม่น่ารอดนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะใช้พวก ตามสูตรมาตรฐานไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆก็อย่างเช่น3 นอร์แมนนะครับผมขึ้น Demigod นะครับคุณผู้ชมขึ้น support นะครับผม แล้วก็ ว่ากันอีกทีดูไอเทมก่อนนะครับ โอเค เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรดีนะครับผมเพราะไอเทมชิ้นแรกมานี่ก็ วัดอะไรไม่ได้นะครับ ตานี้เลยไม่สามารถเจาะจงไปได้นะครับผม ถ้าสมุดเขียวมาก่อนมีออฟมีอะไรมาก่อนเนี่ยสบาย แต่วันนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็รักษาเหรียญเอาไว้ก่อนนะครับเป็น30เหรียญนะครับเพื่อชนะเราก็จะได้เด้งขึ้นมาอีกนะครับผม เจอบ้านนี้อีกแล้วปะเนี่ยนั่นไง แล้วขยันเจอกันเหลือเกินนะครับผม โอ้ โอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิมเราชนะใช่ไหม โอเค เจอแล้วเจออีกนะครับ
มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100%บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก
ตอนนี้เราก็ อัพเลเวลดีกว่านะครับเพื่อที่จะ ขึ้นเลเวล9ให้ไวที่สุดนะครับผมขึ้นเลเวล8ก่อนเลเวล8ให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสได้เจอตัวละ5เหรียญนะครับแล้วเราจะได้ใช้บัตรอัพดาวนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเราเนี่ยอยู่หัวมากเกินไปนะครับเราก็จะไม่ได้ ไอเทมตึงๆไม่ได้เลือกนะครับผม แต่ขอไอเทมดีๆได้ไหม อ้าว โอเคครับสวยครับชิ้นถัดมาครับได้เป็นทางด้านของสร้อยม่วงครับผม สร้อยก็ม่วงจะง่วงได้ไงจริงไหมครับผมอลิสกับแอนเนตครับ ใส่ไปเลย คู่หู support นะครับผมเดี๋ยวถ้าขึ้นเลเวล6นี่ผมลงเอมิลี่ลงไปนี่ได้เป็น6นอร์แมนนะ ของแท้เลยนะครับ พร้อมแทงครับผมฟลอเรนติโนเราเปิดแทงอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ทางนี้โดนผมแน่ฮะฟลอเรนติโนยืนขวาเอ้ยยืนซ้ายยืนขวาดิจะอยู่ซ้ายเราไง โดนผมแน่ ยืนซ้อนกันนะ โอ้โหจุกเรียบร้อยแอนเนตผมตุย โอ้ย เฮ้ยไม่ตุยเฉย อ้าวจบแล้ว จบแล้วครับชีวิตผม นั่นไง เรียบร้อย ชีวิตรันทดเลย ถอยไป แพ้เฉยนะฮะ Damage ไม่พอนะครับขาดกระติดหนึ่งนะครับผม นี่ครับลง6นอร์แมนไปก่อนเลยนะครับชิวๆ ชิวๆเลย มาเจอบ้านนี้นะครับน่าจะไหวนะฮะถ้าจัดการฟลอเรนติโนเขาได้นะครับผม โอ้ย โอเคไวเลตปิดงานให้ครับ เรียบร้อยจุกๆฮะ จะต้องไม่มีใครได้100แต้มเต็มนะครับผม นะอัพเลเวลเลย ด้วยความรีบนะครับผมรอบหน้านี้น่าจะ ขึ้นเลเวล7ได้นะครับด้วยความรีบของผมนะฮะ ตอนนี้เราก็จัด6นอร์แมนมาก่อนนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆเลย แต่ว่าถ้าเจอรอเรียวเราก็จะเอารอเรียวใส่เข้าไปนะ แต่ตัวแบกตอนนี้มันก็ยังเป็นฟลอเรนติโนนะฟลอเรนติโนเราเปิด skill ได้อยู่แล้วนะครับผม ครับเจอบ้านนี้น่าจะชนะครับเป็น carry นะ4 carry นะครับผม ยืนให้ตีเลย เรียบร้อยครับ เกมนี้ผมก็จะแทบจะไม่รีเลยนะครับคุณผู้ชม ตั้งหน้าตั้งตาอัพเลเวลอย่างเดียวนะครับ อัพเลยครับ ตอนนี้ไป ไม่รีนะฮะถ้าเกิดว่า แพ้ก็เดี๋ยวขายเอมิลี่ทิ้งไปนะครับผม นะครับเลเวล7แล้วถือว่าไวนะครับ เรามีตัวแบกอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะแพ้นะครับผม เรียบร้อยครับโดนตัดเลือดนะฮะเลือดไม่เด้ง อีกนิดเดียวเท่านั้น ต้องมาแพ้ตอน ก่อนเจอคลิปด้วยนะครับผมทุกที แทนตัวอะไรดี นี่ถ้าได้หินนอร์แมนนี่ไป9นอร์แมนเลยนะอย่างตึงนะครับผม เราต้องดูไอเทมชิ้นถัดไปครับเราจะไปอะไรได้บ้างนะครับผมตอนนี้ก็ซื้อช้างซื้อซิลกักไว้ก่อน เฮ้ยแรงเบเกอร์ฮะ อย่างนี้ต้องมีเพต้าละ โอ้โห support มาก่อน ลง support ก่อนละกัน อันนี้ไม่ได้ดิเป็น6นอร์แมนอีก โอเค ได้แบบนี้นะครับ มารุ้นหน่อย หมู่บ้านนี้เทมใช้ได้เลยนะ โอ้โหโดนล้ำเข้าไปครับจุกๆฮะ จุกๆฮะโดนอลิสใบด้วย -8 แต้มครับยังพอถูไถได้อยู่นะครับผม ยังเก็บไวเลสไว้อยู่นะ อ้าวสมุดเขียวครับผม โอ้เทมดีนะ6ขวานได้อยู่6ขวานไปเลยปะล่ะ ยังตึง ตอนนี้นอร์แมนเป็นแถบเลยนะครับผม เจอบ้านนี้ก็ support เหมือนกันฮะ อย่าบอกนะเราจะแพ้อีกแล้วตัวแบกเราไปแล้วครับตัวแบกผมไปแล้วโอ้ยเรียบร้อย โอ้โห damage ไม่ถึงสักตัว เรียบร้อยครับ โอเคครับเลเวล8นะครับผม ตอนนี้เราก็ตัดสินใจครับว่าเราจะมา6ขวานนะครับคุณผู้ชม อ๋อนี่เป็นนอร์แมนอีก6ขวานกับ สีฟอเรนแล้วกันนะครับ เพราะว่าสามารถขยับตัวได้อิสระนะ เพราะว่าใช้เผ่ามาจิสเตอร์นะครับ3ตัวนะครับ ก็เล่นง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้น support คาไปเลยนะครับผม มา โหแล้วเพต้าเป่าฟอเรนติโนผมด้วย โลแตกครับ ฟอเรนติโนผมโลแตกครับเรียบร้อย โอ้แล้วเพต้าหันมาทางนี้อีกแล้วอุ้ยโลแตกเป็นแถบครับจะแรงไปไหน โอ้ รี 3-4 ทีตัวไม่ออกครับคุณผู้ชม อย่างเศร้า ไม่ได้เป็น support อีกฮะ โอ้โห ได้เรื่องไหมเนาะ ยืนไม่ดีฮะ ตัว damage ไม่มาด้วยนะผมเพต้านาคอสอะไรเงี้ยไม่มาเลย แบบนี้ก็เซ็งนะครับ แล้วผม เลเวล8ตั้งนานแล้วอะรี 2-3 รอบอะมันไม่มานะครับผม เนี่ยตัวละ5เหรียญตัวแรก นี่ โอเคเพต้ามาครับ เดี๋ยวลงเป็นฟอเรนไปนะครับผม อย่างเซ็งอะ ถ้าม้าเทนมาก็ถ้าเทนมาก็ยังเป็น ได้อยู่นะ ไอเทมพอที่จะให้ฟาดนะครับผม อาจจะเป็นเล่นสี่ฟอเรนสี่ซับไปก็ได้อะ แต่ยังไม่มีตัว damage ครับ ทอยอีก1ชิ้นนะ ผมจะ อะไรล่ะ จะรีมากกว่านี้ก็ เสียเวลาอีกเสียของครับ <coughs> เป่า นี่ดีกว่า เอาเฉียงไปครับ แล้วฟอร์เรนผมไม่เดิน ไปซ้ายก่อนเลยนะ โอเค -18 แต้มนะครับโอเคครับตอนนี้มีคนแตกไปแล้วครับ1บ้านนะครับผมสบายใจได้ เราไม่หล่นละนะครับ แต่ก็ยัง <laughs> น่าลำบากใจอยู่นะ คะแนนเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ โอเค เอาซับไอเทมซับนะครับผม โอเมนมาครับ มาโอเมน2ดาวสวยครับนี่ลงไปเลย อัพดาว ใส่สมุดเขียว ทอยแล้วก็เอานี่เม็ดม่วงไปด้วยสร้อยม่วงนะครับผม ไป สวยครับนี่ยำกระหม่อมไปก่อนแล้วเพต้าก็เป่าไปครับ ไหวไหม แต่ม้าติดขวานะครับสบายๆฮะเฮ้ยแล้วเทนก็จะตึงเกินไปปะเนี่ย อ้าวอุ้ย หมายังอยู่ สวย ตีช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์ครับไม่ตุย เกือบไปแล้ว <coughs> ถ้าแบบนี้เราสามารถลง6ขวานได้แล้วปะเนี่ย ครบแล้วนะ อันนี้ โอ้โหเจอพอดีเลย โอเคครับยอนเขาน่าจะตุยนะ เว้ยแต่ม้าผมจะไปก่อนมะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยม้าผมไปก่อนครับแต่ว่าโอเคครับสวยครับรอดนะครับผม support เหมือนกัน ค่อยชั่ว ตอนนี้เรา stop คะแนนเราสตาร์ฟอยู่กับที่แล้วนะครับผม เรามีม้าตัวแบกมาแล้ว ตอนนี้ยังมี support อยู่2บ้านนะครับ บ้านเรากับอีกบ้านหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เจอบ้านนี้ครับ โอ้โห มีทั้งยอน มีทั้งเทล มีทั้งม้า มีทั้งเทนครับ เพราะว่าเขาได้ หินบีทมาด้วยครับ โคตรตึงนะครับเพื่อนๆเราจะชนะเขาได้หรือเปล่าครับ นี่ไง ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เรียบร้อย นี่ สวย โอเค โอ้ บ้านนี้โชคดีนะเนี่ย ได้หินบีทนะครับผม ม้าเทนมาเร็ว มีทั้งยอน มีทั้งเทล โอ้โห ตึงๆเลย ไปครับ นี่ เอ้า ม้ามาอีกตัว เดี๋ยวจัด6ขวานไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอดีแลกนะครับ แล้วก็ นาคอสนะครับผม ไอเทมแต่ละบ้านนี่ก็ ใช้ได้นะ เฮ้ย ม้าก็ขยันออกเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับ นาคอสมาแล้วนะครับ นี่6ขวานนะครับ โอเมนครับ ใส่โอเมนไปเลยถึกๆนะครับผม มาครับรอบที่21นะฮะเจอบ้านนี้ครับบิทฟอเรนแล้วก็เทนครับโคตรตึงครับเพต้าปอบไปก่อนครับผมปรืดไปก่อนสดชื่น อุ้ยนาคอสเขาลำมาครับแบบเจ็บๆเลยนะ นี่ไงแต่ผมมีม้าตัวตึงไงม้าผม6ขวานครับเพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ตีเร็วตีแรงตีทะลุนรก <laughs> จะกระดกไปไหนนะครับผม อันนี้ก็เล่นเป็น3เดมอนได้นะครับผม ก็น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ไอเทมมาดีขนาดนี้ โหนี่ ถ้าโอ๊กก็ให้นาคอสเปิดลำได้เลยนะ แต่ถ้าเอาลุ้นก่อเกิดนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับอันนั้นนะ เสียวอยู่นะเฮ้ยแล้วมา2ดาว2ตัว ม้า2ดาว2ตัวนะครับ นาคอสเปิดลำใส่ครับเพต้าเป่าไปปลืดสดชื่นนะฮะ เรียบร้อยครับบ้านนี้นี่จุกๆ เหลือเทนะครับ ปาบเข้าไป นี่นะครับเอานาคอสเปิดลำดีกว่านะครับผม ตอนนี้เป็น5ขวานอยู่นะ รอหัวทองมานะครับยังไม่โผล่เอ้าหมาตัวที่6ครับ อย่าบอกนะว่าโอ้โหเหลือตั้ง5ตัว รีแลกมาครับผม โอเค ทางนี้4ขวานอีก ถ้าแบบนี้4ขวานอีก เฮ้ย4ขวาน เอ้าผิดตัว นี่คิวกอดครับผมลากผิดนะฮะลากผิดตัว ไป เออร์นายถือแรงเบเกอร์ไปเลย เจอบ้านนี้นะครับอะไรครับเนี่ย นาคอสเปิดลำเข้าไปก่อนนะครับแต่ว่าดูเหมือนเขาจะไม่เจ็บเลยนะ ครับโอ้โหหมาเดินลงล่างอีกโอ้ อย่างนี้หมาก็โดนตอดฟรีๆครับตุยแน่นอน หมาผม โอ้ติดโล่อีก ติดโล่ติดเคียวอีกต่างหาก โอ้ชีวิตรันทดเลยนะครับผม นาคอสเราลำไม่แรงเลยนะ มา รอบที่24นะครับผม เหลือ3บ้านนะครับผม6ขวานเราจะรอดหรือเปล่านาคอสอุตส่าห์เปิดลำแต่ว่า แม่ มันไม่แรงพอนะครับ นี่อ่ะเพตาเป่าซ้ำไป สวย หมาเราเดินไปถึงเขาก่อนแน่โอ้ยเพตาโดนเพตาตอดก่อนนะครับผม โหจุกๆเลย จุกๆเลยนะฮะ อันนี้ยังเหลือ support กับบีทฟอเรนนะครับผมโอ้โหแล้วตึงด้วยบีทฟอเรนนะฮะ เพตาเขามีตัดเลือดนะ โอเคครับตอนนี้ตัวหลักๆนะครับ2ดาวหมดนะครับผม ขอเปิดมาแบบ สู้ ตัวนี้เสร็จแล้วได้บัตรอัพดาวได้ไหม ถ้าได้บัตรอัพดาวนี่ตึงเลยนะ ม้าผมนี่จะ ตัวทองเลยนะครับคุณผู้ชม ขอบัตรอัพดาวเถอะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นบีททั้ง2บ้านแล้วนะครับ รอบที่25แหวนไม่เอานะขอบัตรอัพดาว ได้ไหม ขอเถิด โอ้โหสมุดเขียว1เล่ม โอเคแล้วอันนี้ได้เป็นเกราะเกิดมานะครับผม สมุดเขียว1เล่มผมใส่เพต้าไปเลยนะได้เป่าบ่อยๆนะครับผม อันนี้คือ นาคอสไม่ต้องยืนชิดเพต้าผมแหละ โอเคมาไม่ออกแล้ว นาคอสไม่ต้องยืนชิดเพต้าผมแล้วนะครับผมให้ยืนกลางไป ลำใกล้ๆเพต้าบ้านอื่นเลยนะครับ โอ้ยขยับผิดตัว ขยับตัวผิด เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยม้าผมได้เรื่องอยู่นะ เฮ้ย ยำกระหม่อม เรียบร้อยโอเคด้วยความขยับผิดนะครับผมนาคอสผมไม่ได้กระโดดไปแหละแถมลำอยู่กับที่ด้วยนะครับ แต่ไปโดนม้าเขาก็เด้งซะงั้นนะครับผม โอ้โหแต่อีกบ้านนึงตบผมยับเลย อีกบ้านตบผมยับเลยนะครับ มาขนาดนี้พลังงานอีกสักชิ้นจะเป็นอะไรไป โอ้โหก็ดีนะไอเทมเนี่ย ผมเอาอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผม เอาดีแลกไปใส่แรงเบเกอร์ นี่ หัวทองครับไปถึงก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าไปเลย เป่าม้าเขานะเป่าม้าไปเลยแล้วกัน นี่ครับเฉียดไป มา นาคอสไปเปิดลำให้ได้นะเพื่อนโอ้ยแล้วเพต้าผมโดนหลงรักเฉย โอเคครับนาคอสจัดการทั้งหลังไปหมดแล้วนะครับผมดีแลกก็ฉีดไปแล้วด้วย เหลือตัวตึงๆเหลือม้าเหลือเทนเหลือนาคอสและเหลือเพต้ากับม้าผมยำกระหม่อมโอเคม้าเขาตุยไปก่อนนะครับผมเหลือแค่มานาคอสเรียบร้อยแล้วก็จบไปอย่างสวยงามครับคุณผู้ชม โอ้โห เพต้าไม่ได้เป่านะครับ ถ้าได้เป่าก็คือ ม้าเขาอาจจะตุยเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับผม โอ้ย ลุ้นใจแทบขาดนะฮะโอ้โห นึกว่าจะแบบโดนซะแล้วนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะ6ขวานตัวตึงผู้สยบเผ่าบีททั้งหลายแหล่นะครับผมโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คำโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ